ครับ
เฮ้ย
อ๋อสวัสดีครับพี่น้องมาดูครับ ต้มปลาครับ ต้มปลาร้อนครับพี่น้อง
โอ้ยปลาคร่ับ
นี ก้อยปลามาอีกแล้วครับวันนี้ก้อยปลานะครับ แซ่บๆกันเลยครับวันนี้กินแค่สามคนครับ วันนี้กินแค่สามคนครับ
เออ เออ
จานจิตไม่มานะครับ เดี๋ยวเราจะกินให้ดูนะครับ สุดยอดนี่ต้มปลากับบรรยากาศ
โอ้ยบักนั่นหัวขวานนี่เนาะ หวยแตง อืมบักหลานเขยนี่ละ มือใดก็ลาบตะปาเนาะสิวะ
บรรยากาศ ลาบปลาครับลาบปลาพี่น้อง
เอาเว้ย
วัยรุ่นใจร้อนกำลังสดเลยครับ
เอาลองมันกันนะหอมมันกันนะ
ไอ้ ไปครับ ขอเวลาเทปลาเทต้มปลาก่อนนะครับ มาครับพี่น้องมาดูกันครับ โอ้ยกินแบบไม่ต้องล้างมือเลยครับ เอาเขาคือโฟเนาะเหมือนเอาไปเนาะ กินกันสามคนนะครับ ก้อยปลาแซ่บๆครับ ครับ อื้อหือ
โอ้ยผู้กินก็สิกัดให้ท้องไว้
หัวปลาครับ
ผู้กัดก็ได้
มึงจะแก้วเยอะ มึงจะแก้ว
อืม
ร้อนกันเลยครับพี่น้อง มาดูครับมาดูวัยรุ่นใจร้อนใจจดครับ ครับดูครับ อือหือ อือหือฟังเสียงครับฟังเสียง
อ่า
ความแซ่บนะครับความแซ่บ ไม่เคยปราณีใครนะครับกับการ
อันมึงมากินปูงเดี๋ยวกวางมาตรงมาตึกแหไปคุณมาดองไว้ดองไว้ดองไว้เลย
กับบรรยากาศการกินข้าวป่านะครับ อือหือ
แท้กอกปลากินของยุ่งหวยเด้อ
สุดยอดครับ
ไปหมู่อื่นเอาไปขวดหน่อยนึง กินกับกล้วยปลา
เออปานกินได้ต่อ กินจัดให้
มันคิวมันแปลกมันก็ย้อนปากมันปูย้อนเมาเหล้าปีน ทุกการหมูปีใหม่หมู
ไม่
นี่เดี๋ยวจะ ขวดน้อยบ่
บ่บ่
เอาจะขวดที่แดงหนึ่งพอได้อมพุละอมสองอมไหม
อืมบ่มีอะไรกินหรอก คนมันก็บ่เอา มันบอกไว้ซื่อ
ข้าวติดมือครับพี่น้อง เอาครับคำสุดท้ายครับ ในการถ่ายทำครับ ครับครับ
โอ้สิไปทางไหนเนาะเหมือน
สุดยอดแล้วครับ ข้าวติดมือนะครับก็คงจะพอแค่นี้กับการกินนะครับเดี๋ยวน้ำลายคนดูจะ อิ่มก่อน <laughs> กับอิ่มน้ำลายนะครับพี่น้อง ครับ แซ่บๆครับจัดไปครับ ครับอันนี้เราก็ มาดูสรุปผลงานครับ การหาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับ เราจะได้มากได้น้อยแค่ไหนนะครับ ครับ สำหรับวันนี้นะครับ กับการไปกินข้าวป่า <laughs> ไปหว่านแหมานะครับ <coughs> นี่ครับ สี่ห้าตัวครับไม่เยอะครับวันนี้เล่นกันสามคนน้ำกว้างนะครับ ได้น้อยนะครับไม่เยอะนะครับ ก็ถือว่าพอได้อยู่ได้กินนะครับ ก็ก้อยกินไป หลายตัวนะครับ แล้วก็ต้มนะครับ สามคนก็จะแยะเหมือนกันครับกินซะจน อิ่มแป้เหลือเยอะ ก้อยปลาก็เหลือนะครับ <laughs> ครับการ หาอยู่หากินแบบบ้านๆนะครับประมาณนี้แหละครับ ครับ ก็ ไม่มีอะไรมากครับ เหนื่อยเหมือนกันนะครับวันนี้กลับมาแต่ วันหน่อยเพราะว่า อ่าเส้นสามคน เหนื่อยครับ <laughs> ทั้งถางหญ้าทั้งอะไรก็เหนื่อยก็เลยไม่ได้เยอะนะครับ พอเหนื่อยก็ต้องเลิกกันครับว่า มีแต่วัยรุ่นใจร้อน <laughs> ผมก็สู้ไม่ไหวเหมือนกันครับถ้ามันเหนื่อยมากนะครับประมาณนี้นะครับการหาอยู่หากินครับ ฝาก กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์พูดคุยกันกดกระดิ่งนะครับกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ถ้าชอบ คลิปของผมกับการหาอยู่หากินแบบบ้านๆอาจจะได้ไม่ไม่ได้รายละเอียดเยอะนะครับเพราะว่าการหาอยู่หากินก็ต้องลงไปทำนะครับแต่พอขึ้นมาปิดโทรศัพท์มาเปิดโทรศัพท์ก็ อาจจะไม่ได้กินนะครับได้แต่ไปหาได้ นี่นะครับก็เลยเป็นแบบนี้ครับเอาเฉพาะ ช่วงที่เราไม่ได้ลงก็พอนะครับ ประมาณนี้นะครับ ครับ สวัสดีครับ